สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับวันนี้ผมจะมารีวิวปากกาควงอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เรียกว่าเป็นปากกาควงแบบ body เนี่ยจะออกไปทางขุ่นๆใสๆนะครับก็มีเอกลักษณ์มีความสวยงามเลยนะครับแต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามช่อง Flipsmile ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับก็สำหรับปากกาใสนะครับจะมาในรูปแบบแพ็กเกจแบบนี้ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมแกะมาแล้วนะครับแต่ว่าแกะด้านหลังนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราแกะให้ดูกันเลย นะครับในตัวแพ็กเกจเนี่ยจะมี เป็นรายละเอียดสินค้านะครับก็เป็นภาษาจีนแล้วก็ เป็นใบคู่มือทริคในการเล่นนะครับก็ตามแบบฉบับในหลายๆด้ามของจีนเนี่ยเขาก็จะแนบคู่มือต่างๆมาให้นะครับซึ่งถามว่ารู้เรื่องไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงบอกว่าไม่เข้าใจแน่นอนนะครับโอเคก็จะมีแค่นี้ในแพ็กเกจนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว ปากกา จะมาในลักษณะแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้ใสจนมองทะลุนะครับมันคือเรียกว่าขุ่นๆนะครับใสๆขุ่นๆประมาณนี้ก็มีความสวยงามจะคนละ feeling กับตัวปากกาสีขาวนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่สำคัญคือมีไฟด้วยนะครับแต่โดยส่วนตัวผมชอบ ตอนที่ไม่เปิดไฟมากกว่าชอบสีในการที่แบบเป็นขุ่นๆแบบนี้นะครับโอเคทีนี้สำหรับคนที่อยากจะเปิดไฟอ่า เรา อาจจะยากนิดนึงในการหาทางเปิดไฟใช่ไหมครับเวลาซื้อมาไม่รู้ว่าจะต้องเปิดยังไง จริงๆแล้วอันเนี้ยครับเขาเอากลิบยางเนี่ย ครอบตัวที่ทำหน้าที่ในการเปิดไฟเนี่ยครับไปเลยดังนั้นเวลาเราจะเปิดไฟนะครับเราจะต้องเลื่อนกลิบยางลงก่อนอ่า ค่อยๆเลื่อน นะครับดันลง เราก็จะเห็นฝาแบบนี้ นะครับอ่าฝาตัวนี้เนี่ยเราสามารถหมุนมันออกได้มันก็จะเป็นฐานนั่นเอง แล้วเราก็สามารถหมุนมันเข้าไป นะครับหมุนเข้าไปให้ลึกๆเลย มันก็จะติดไฟแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่าเราก็สามารถ ทำได้เหมือนกันทั้งสองด้ามเลย ก็จะออกมาแบบนี้ ในส่วนของ การที่เราหมุนติดไฟมาแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบแบบไหนครับแต่โดยส่วนตัวผมชอบให้ ตัวกลีบยางเนี่ยกลับเข้ามาทับมากกว่ามันดู สวยงามกว่า นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบตัว ไฟในนี้ตรงที่ว่าเราต้องคอยดึงกลีบยางขึ้นลงนั่นเองนะครับก็เลย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนอาจจะเอามาเปิดไฟควงเล่นบ้างสวยๆ นะครับหรือว่าอาจจะใช้ควงเล่นแค่ใสๆเลยก็ได้เปิดไฟก็จะได้อีกฟีลลิ่งหนึ่ง นะครับโอเคผมขอ ปิดไฟก่อน นะครับ เราก็แค่หมุนออกมานะครับ แล้วก็ดึงกลีบยางเนี่ยเรียกว่าเอากลับขึ้นมาให้มันครอบไว้เหมือนเดิม อ่ะ พอเราปิดไฟแล้วก็เอากลีบมาครอบนะครับ ก็จะกลับมาในลักษณะประมาณนี้ ผมชอบการที่หัวเหล็กโผล่มานิดหนึ่งมากกว่านะครับ ก็โดยรวมนะครับ รุ่นนี้โอเคเลยตรงที่น้ำหนักเนี่ยไม่ได้เบานะครับ อาจจะบวกไปทางหนักสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสามารถควงเล่น balance เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบมีไฟหรือไม่มีไฟ ถ้าใครไม่ชอบแบบมีไฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาตัวไฟออกหรือว่าปล่อยไว้แบบนี้ครับ แต่ว่าเอาถ่านออกแล้วก็ประกอบไว้เหมือนเดิมแบบนี้ ก็เรียกว่าสวยงามเหมือนกัน แล้วก็เป็นสีที่ผมเองก็ชอบด้วยนะครับ ดูควงแล้วดู มันดูเหมือนล่องหนได้ดูกลืนไปกับ background ได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นความน่าสนใจอีกแบบนึงเลยนะครับสำหรับ body ใสๆเนี่ยเวลาควงก็จะกลืนไปอย่างที่บอกนะครับ ครับจบไปแล้วสำหรับการรีวิวปากกาควงนะครับ ก็เรียกว่ามีสีสันหรือ body เนี่ยที่กลืนกินไปกับพื้นผิวเวลาควงเลยนะครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันเรื่องของไฟแถมเข้ามาด้วยนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่คนชอบเลยว่าชอบแบบมีไฟหรือไม่มีไฟ แต่อย่างที่บอกว่าด้ามนี้เนี่ยสามารถเล่นแบบมีไฟหรือไม่มีไฟก็ได้เลยนะครับ เรียกว่าสวยงามทั้งคู่เลย แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ